หก วิธีซื้อใจลูกค้า วันนี้จะมาพูดถึงวิธีในการซื้อใจลูกค้านะครับ ว่าถ้าเราจะนำเสนอบริการหรือสินค้าให้กับลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงในการที่จะซื้อใจลูกค้านะครับ เพื่อให้ตัดสินใจซื้อด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้นำมาทั้งหมด หก วิธีนะครับ ที่จะเป็น หก วิธีในการซื้อใจลูกค้านั่นเองนะ ข้อแรกเลยครับก่อนที่เราจะทำการขายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ก็คงมาถึงคงจะไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับของที่จะขายเลยทันทีนะ อาจจะสร้างความสัมพันธ์โดยการดู ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ หรือว่าอาจจะพูดคุยสิ่งที่ลูกค้าชอบแบบนี้ อาจจะเป็นกีฬากิจกรรม พูดถึงลูกอะไรต่างๆนะ พูดถึงสิ่งที่เขารักนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นการพูดง่ายๆเปิดใจนั่นแหละนะครับ ข้อแรกก็คือการเปิดใจ เปิดใจคือการสร้างความสัมพันธ์นะ พูดคุยเรื่องทั่วไปที่ลูกค้าชอบ ที่ลูกค้ารักนะครับ สิ่งที่รักอาจจะเป็นลูกชายลูกสาว พ่อแม่ต่างๆนะครับ พวกนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือการเปิดใจ การเปิดใจคือการสร้างความสัมพันธ์นะ ทำให้ ลูกค้ายอมพูดสิ่งที่เป็น สิ่งที่จริงๆออกมานะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกสนิทใจในการที่จะพูดคุยมากขึ้นนะครับ ข้อนี้แหละเป็นข้อแรกนะสำหรับใครที่จะไปขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการแล้วเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือต้องพูดคุยทำให้รู้สึกถึงความสนิทใจ รู้สึกถึงความสัมพันธ์นะครับ รู้สึกถึงความไว้เนื้อเชื่อใจนะ ก่อนที่จะ ขายสินค้าหรือบริการนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือ เราต้อง ซักนะครับ หรือตั้งคำถามเพื่อที่จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะ ลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนอย่างไร สเปคเป็นแบบไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเรียนรู้ความต้องการของลูกค้าด้วยการรู้จักการตั้งคำถามนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเรารู้เราจะได้ตอบสนองสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ดีที่สุดนั่นเองนะ พูดง่ายๆถ้าเกิดการที่ ไม่ไม่ผ่านข้อแรกตรงที่เราไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์หรือความสนิทใจได้ ลูกค้าก็จะไม่ได้พูดสิ่งที่ต้องการออกมา เพราะฉะนั้นข้อแรกมันมีผลต่อข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองจะเป็นตัวทำให้เราสามารถที่จะค้นหาความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงได้ และเมื่อรู้ความต้องการที่แท้จริง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปเชื่อมโยงหรือเลือกสินค้าหรือบริการที่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะครับ ข้อสามครับ ในขณะที่เราพูดคุยเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการบันทึกจดต่างๆนะจะได้ทราบเพราะว่าบางทีเราคุยเพลินๆนะเข้าประเด็นบ้างนอกประเด็นบ้างก็ทำให้หลุดได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะจดจำในรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าเป็นสินค้าบริการที่มีความซับซ้อนเนี่ยก็จะต้องจดบันทึกด้วยในคีย์ที่เป็นสำคัญพูดง่ายๆคือเหมือนเราไปสัมภาษณ์นะครับไปเก็บข้อมูลไปหาความต้องการนะครับเราก็ต้องจดตัวอะไรที่เป็น keyword เอาไว้นะครับ ข้อที่สี่ครับในขณะที่เราถามเนี่ยข้อหนึ่งที่มีความสำคัญเลยหลายคนมองข้ามไปก็ควรที่จะต้องตั้งใจฟังนะครับทำให้รู้ว่า ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราสนใจฟังนะบางทีก็เข้าประเด็นบ้างนอกประเด็นบ้างแต่ว่าการที่เรารู้จักฟังจับประเด็นแล้วก็ทำให้รู้ถึงความต้องการของลูกค้ามันมีความสำคัญกว่าการที่เราพยายามเสนอ สินค้าหรือบริการที่บางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขั้นนี้จึงมีความสำคัญก็คือถามแล้วต้องฟังแล้วก็ถามเพื่อให้ได้คำตอบนะครับที่จะรู้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าว่าต้องการอะไรเพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงเป็นข้อที่เป็นตัวบอกว่าให้ ให้ฟังอย่างตั้งใจนะครับฟังอย่างเอาใจใส่นะครับไม่มัวแต่พูดเพื่อเสนอบริการหรือสินค้าแล้วเวลาที่ลูกค้ากำลังพูดอยู่ก็ไม่ควรจะขัดจังหวะนะครับก็ควรจะเอาใจใส่นั่นแหละทำให้ลูกค้ารู้สึกดีนะได้พูดเยอะๆในขณะที่เราก็ถามยิงถามเพื่อที่จะได้ข้อมูลถึงความต้องการที่แท้จริงนะเราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก็จะได้ลูกค้าจะได้รู้สึกประทับใจนะครับโดยปกติเราก็ควรที่จะ ฟังให้มากกว่าพูดก่อนนะในขั้นนี้เพื่อค้นหาความต้องการของลูกค้านั่นเองครับ ข้อห้าครับเมื่อเรา เมื่อเราถามนะครับบันทึก แล้วก็ เราก็ฟังนะครับข้อสำคัญข้อหนึ่งในการที่จะสามารถซื้อใจลูกค้าได้ก็ต้องหานะครับว่า สิ่งที่ลูกค้าต้องการที่แท้จริงถ้ามาดูในเรื่องของสินค้าและบริการของเราเนี่ยอะไรที่ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุดนะถ้าเราสามารถเลือกสินค้าและบริการที่ไปแก้ปัญหาหรือ ลูกค้ามีความต้องการมากที่สุดนะก็เหมือนกับเราได้ซื้อใจแล้วก็ตอบสนองสิ่งที่ลูกค้าต้องการแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงมีความสำคัญนะครับ ก็คือเราเน้นให้สินค้าและบริการที่ตรงใจกับลูกค้าเมื่อลูกค้าเป็นเป็นการไปแก้ปัญหาหรือเป็นการที่จะทำให้ลูกค้านั้น ได้ของที่ต้องการจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ ลูกค้าพึงพอใจแล้วก็เป็นการซื้อใจลูกค้าในรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อหกเนี่ย ข้อหกจะเป็นเรื่องของ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็เสนอขายบริการแล้วเราก็อาจจะต้องเสริมพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับเพื่อทำให้การตัดสินใจซื้อนั้นตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ถึงความต้องการในเรื่องของการจ่ายเงินการผ่อนเงินนะครับการจ่ายเงินสดการจ่ายบัตรเครดิตนะการแจกของแถมต่างๆพวกเนี้ยก็จะทำให้เป็นการซื้อใจอีกมิติหนึ่งนะลูกค้าได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ยังสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการจ่ายเงินในเรื่องของการของแถมต่างๆที่ตรงใจขึ้นไปอีกนั่นเองก็จะเป็นการซื้อใจที่ดีที่สุดก็คือปิดการขายด้วยการใช้โปรโมชั่นต่างๆนะรูปแบบการจ่ายเงินก็ได้นะ แบบเนี้ยก็คือลูกค้าได้สิ่งที่ต้องการแล้วแล้วก็ยังได้ วิธีการจ่ายเงินที่สะดวกสบายนะครับได้ส่วนลดได้แต้มบัตรเครดิตหรืออาจจะได้ของแถมนะถ้าตัดสินใจซื้อในเวลาอันรวดเร็วซึ่งวิธีการข้อหกเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการทางการตลาดนะที่จะช่วยทำให้ลูกค้านั้นตัดสินใจซื้อได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าเพราะเราเลือกสินค้าที่เรามีการสัมภาษณ์จดบันทึกฟังอย่างตั้งใจแล้วก็เลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดให้กับลูกค้าในขณะเดียวกันข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเสนอโปรโมชั่นรูปแบบการจ่ายเงินที่ทำให้ลูกค้านั้นสะดวกที่สุดนะครับเช่นอาจจะผ่อนจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับหรือว่าอาจจะมีการแถมถ้าเกิดจ่ายสดหรือว่าจ่าย ครบเลยก็จะมีของแถมพิเศษอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วในท้ายที่สุดแล้วก็จะเป็นการซื้อใจลูกค้าได้อีกทางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับจะเห็นว่าวิธีการต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวิธีการขายนะแต่ขายแล้วทำให้ลูกค้าได้สินค้าที่ต้องการได้รับอำนวยความสะดวกที่ดีแล้วก็มีข้อแรกที่มีความสำคัญข้อหนึ่งก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ทำให้ลูกค้านั้นรู้สึกสนิทใจกับ คนที่มาพูดคุยหรือคนที่มาขายของขายสินค้านั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าหกวิธีซื้อใจลูกค้าพวกนี้ก็สามารถนำไปเป็นลูปใช้ในการที่จะ ขายสินค้าหรือบริการอะไรก็ได้นะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ตรงความต้องการของลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้ในที่สุดนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นหกวิธีซื้อใจลูกค้าที่ เราสามารถทำตามได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีซื้อใจลูกค้ายังไงครับก็สามารถพูดคุยเล่าให้ฟังได้นะครับอันนี้ก็เป็นหกวิธีนะครับซึ่งอาจจะมีวิธีมากกว่านี้หลากหลายเลยแต่นี่เป็นหกวิธีนะที่ เราสามารถที่จะนำไปขายสินค้าหรือบริการแล้วก็ซื้อใจลูกค้าในขณะเดียวกันได้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับหกวิธี ซื้อใจลูกค้า